ไปกันต่อครับ ข้อที่ แปด ANET สี่เก้า ครับ ANET สี่เก้า โจทย์ให้มาว่า S คือไฮเปอร์โบลา หน้าตาแบบนี้ ก็ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มันก็จะมีอยู่ สอง ฟอร์มด้วยกัน หน้าตาแบบนี้เราเรียกว่าไฮเปอร์จุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์ ก็คือมันจะมี สอง ฟอร์มคือแบบนี้ อืม ลบ เท่ากับ หนึ่ง อันเนี้ย แล้วก็อันนี้เราเรียกว่าไฮเปอร์นอน ไฮเปอร์นอน ฟับ ฟับ อืม หน้าตาแบบนี้คือไฮเปอร์นอน เอาตัว H ใหญ่ครับ ไฮเปอร์ ไฮเปอร์นอน แต่ถ้าเกิดสลับกันแบบนี้ครับ อืม ถ้าแบบนี้บ้าง สลับกันระหว่างตัวแปร x กับ y ตัวนี้เป็น y บ้าง อืม x กำลังสอง หน้าตาแบบนี้เราจะเรียกไฮเปอร์โบลาตั้ง อืม เอาล่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูสมการที่ให้มาว่า สิบหก x กำลังสองลบ เก้า y กำลังสองเนี่ย ขอย้ายลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไปด้านขวาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราอยากเขียนให้เป็นฟอร์มชุดสีน้ำเงินที่เขียนเมื่อสักครู่ครับ อันเนี้ยเราก็เอา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่หารตลอด อืม เอา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หารตลอดเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัดกันออกมาก็จะได้แบบนี้ ชึบ อือฮึ ตามมาตรงนี้ ตัดออกมาก็ สิบหก ไปตัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ เก้า เก้า ไปตัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ หนึ่ง เราก็จะรู้แล้วครับว่าสมการพาราโบลาที่โจทย์ให้โทษที สมการไฮเปอร์โบลาที่โจทย์ให้เรามาเนี่ย มันจะเป็นไฮเปอร์โบลานอน เขียนค่า a ค่า b ไว้ a กำลังสองคือ เก้า b กำลังสองคือ สิบหก เวลาเราจะหา c กำลังสองเราก็ทำอย่างนี้ได้ครับ เอา a กำลังสองบวก b กำลังสอง c ก็คือจะใช้หาจุดโฟกัส เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น เก้า บวก สิบหก c กำลังสอง ยี่สิบห้า c มาเป็น ห้า ปั๊บ อืม อ่า a กำลังสองได้ เก้า b กำลังสองได้ สิบหก ก็รู้อยู่แล้วครับ a ก็คือ สาม b ก็คือ สี่ อืม พอเราได้แบบนี้ครับ ขอวาดรูปแล้วกัน เพราะว่าโจทย์ค่อนข้างดูยุ่งยากนิดนึง โจทย์บอกว่าถ้าจุด A หก เค K มากกว่าศูนย์เนี่ย อยู่บนเส้นกำกับของไฮเปอร์โบลา เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เป็นโฟกัสของไฮเปอร์โบลา อ่า อืม เป็นไฮเปอร์ที่ จุดอะไรนะครับ จุด จุด เอ่อ จุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์ อืม วาดแบบนี้รู้ว่าเป็นไฮเปอร์นอนนะ อืม จึบ อืม ประมาณนี้ แล้วเส้นสีม่วงนี่แหละครับ คือเส้น กำกับ เส้นกำกับมีสองเส้น เส้นกำกับมีสองเส้น อันนี้เราตั้งชื่อเส้นตรง แอล หนึ่ง เส้นตรง แอล สอง แล้วก็สิ่งที่เราต้องหาต่อก็คือหาจุดโฟกัสนะ หาจุดโฟกัส จุดโฟกัสอยู่ตรงนี้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง อืม จุดโฟกัสเนี่ยมันอยู่บนแกน x ครับ ค่า y เป็นศูนย์ จากศูนย์กลางเนี่ยมาถึงตรงนี้มันจะยาว ยาวเท่ากับ c c เท่าไหร่เอ่ย c เราได้มาแล้วคือห้า แล้วก็อันนี้ก็ c เช่นกัน นะ c เช่นกัน อืม อืม โอเค เอฟ หนึ่ง ห้าศูนย์ เอฟ สอง ศูนย์ห้า เอ้ย ลบห้าศูนย์ อืม มันอยู่ด้านซ้าย ลบห้าศูนย์ อ่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง มาแล้ว แล้วโจทย์บอกว่าครับ ไอ้ตัว A หก เค เนี่ย มันอยู่บนเส้นกำกับ ไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหน สมมุติว่าให้อยู่ตรงนี้ จุด A คือ หก เค ถ้าเราหา หาอะไรนะครับ ถ้าเราหาความชันได้ ความชันของ แอล หนึ่ง ได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะบอก ตัวจุด K ได้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับ มันคือระยะ B B เรารู้จากตรงนี้เส้นสี เส้นสีเหลืองแล้วกัน สีเหลืองเข้มๆตรงนี้มันคือระยะ A อืม เราก็จะมี A มี B ตัวนี้คือ B B เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย B เท่ากับสี่ อันนี้ A เท่ากับ A เท่ากับสาม ความชัน แอล หนึ่ง มันจะไปเท่ากับ B หารด้วย A ตั้งหารนอนนั่นแหละครับ B คือสี่ A คือสาม คือสี่ สาม แล้วก็จุดนี้ครับ เป็นจุดศูนย์ศูนย์ เป็นจุดศูนย์ศูนย์เราก็จะได้ว่าเส้นตรง แอล หนึ่ง เนี่ยก็คือ y ลบศูนย์ เท่ากับ เอ็ม แอล หนึ่ง นี่แหละคูณด้วย x ลบศูนย์ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับความชันคูณ x ลบ x หนึ่ง เอ็ม แอล หนึ่ง คือ สี่ส่วนสาม x นี่ได้มาแล้วครับ เส้น แอล หนึ่ง คือ y เท่ากับ สี่ส่วนสาม x แล้วโจทย์บอกอีกว่าครับจุด A มันอยู่บนเส้น แอล หนึ่ง A อยู่บน แอล หนึ่ง ครับ เราก็เอาหกไปแทนที่ x เอา k ไปแทนที่ y ก็ได้ออกมาเป็น k หก สามตัดหกได้สองเหลือสี่คูณสอง k เราคือแปดอ่ามาอีกแล้วครับทุกคน ก็น่าจะจบแล้วนะถ้า k เป็นแปดอืม คำถาม ให้เราหาพื้นที่ของ เอ่อ เอ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ขอลากเป็นเส้นสีม่วงแบบใหญ่ๆเลยเป็นแบบนี้ เอ้ยขออภัย A F หนึ่ง A อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นั่นแหละครับพื้นที่ที่โจทย์ต้องการให้เราหาคือสีแดง คือสีแดง นะ เพราะคือสีแดงก็สบายแล้วครับคราวนี้ ฐานครับระยะฐานตรงนี้ถึงตรงนี้ มันก็คือระยะ สอง ซี C คือห้า สอง ซี ก็คือสิบ ส่วนถ้าเราจะหาความสูงตรงนี้ ครูใช้เป็นเส้นสีอะไรดีเอ่ย เส้นสีเส้นสีน้ำน้ำตาลเข้มแล้วกัน อืม ถ้าเราจะหาความสูงตรงนี้ เรารู้แล้วนี่ว่า k เป็นแปด รู้ว่า k เป็นแปดแล้วเพราะฉะนั้นก็ ไม่มีปัญหาครับ จุด A เราก็จะกลายเป็นหก แปด ความสูงตรงนี้ก็คือแปดหน่วย จะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยม เอ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูงก็คือแปด ห้า แปด สี่สิบ คำตอบเป็นช้อยข้อสี่ครับเรียบร้อย โอ้โหสบายๆนะข้อนี้ ยากอยู่นะ ถ้าถามครูก็ว่าออกยากอยู่ข้อนี้ โอเค ไปดูกันต่อเลยครับ ข้อต่อไป